คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ควายนำโชค หนุ่มเหนือ ฝันเป็นจริง ใบชาเขียว สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ งวด 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 ซื้อหวยยังโยม งวดนี้เห็น 3 ฉบับครับ ฉบับแรก 3 ตัวมี 917 และ 172 2 ตัวมี 17 72 และ 25 ฉบับที่ 2 3 ตัวมี 914 กับ 140 2 ตัวมี 14 40 และ 09 ฉบับที่ 3 3 ตัวมี 517 กับ 718 2 ตัวมี 71 18 และ 80 3 ฉบับมีเลขที่เหมือนกันคือ 17 ครับ เรียกข้าว่านักคำนวณ 3 ตัวบนมี 705 715 725 706 716 726 805 815 825 806 816 826 905 915 925 906 916 และ 926 คาดว่าแอดน่าจะชอบ 25 26 15 16 05 และ 06 ครับ ของแอดอุดมนะครับ 3 ตัวบนงวดนี้มี 282 948 2 ตัวบนมี 48 กับ 82 2 ตัวแอดให้ 84 กับ 94 ครับ ป้าสา 2 ตัว 20 ชุด งวดนี้ป้าสาให้ 40 68 59 50 69 41 87 49 30 85 67 39 57 48 46 37 19 80 17 และ 35 หนูผีพเนจร งวดนี้ให้วิ่งบน 6 วิ่งล่าง 5 3 ตัวบนมี 286 และ 206 2 ตัวบนมี 86 กับ 06 2 ตัวล่างแอดให้ 57 กับ 58 ฝันที่เป็นจริง 3 ตัวมี 905 2 ตัวมี 59 50 09 และ 60 แอดอุทัย 2 ตัวล่างงวดนี้มี 83 84 85 93 94 95 03 04 และ 05 ครับ แอดใบชาเขียว งวดนี้แอดให้ 2 ตัวมี 53 50 73 และ 70 3 ตัวมี 153 และ 170 แด่แนวทางเสี่ยงโชค งวดนี้แอดให้ 127 เม็ดเดียว หวยขั้นเทพแอดหนุ่มเหนือ งวดนี้ให้วิ่ง 3 กับ 4 3 ตัวแอดให้ 304 024 และ 284 2 ตัวมี 03 04 23 24 83 และ 84 เน้นหนักๆ 83 กับ 24 ควายนำโชค 2 ตัวบนล่างงวดนี้มี 41 42 91 และ 92 ครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม คลิปปลาทูหวยเด็ดก็จบลงแล้วครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ